สวัสดีจ้า พี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิงอาชีพใหม่เด้อจ้าเฮาก็ ไปซื้อถังมาเผาถ่านพี่น้อง หลังจากที่เฮาได้ลองเฮ็ดคอกแพะแล้วเด้อจ้า ก็ปรากฏว่าในสวนเฮานี่มันสิมีพวกเศษไม้จังซี่จ้ะเหลือหลายเด้อจ้ะนี่ จ้ะ เฮาก็เลยเอ่อมาลองเผาถ่านพี่น้อง จ้ะ จากที่เฮาลองเผาเบิ่งนี่มันก็ลองเฮ็ดได้อยู่ประมาณสักสี่กระสอบก็เพราะคิดว่าสิเฮ็ดได้ก็เลยสิลองเผาเบิ่งเพราะว่าช่วงนี้ก็บ่มีรายได้ นะจ๊ะเฮาก็กำลังเฮ็ดการเคลียร์โรงแพะอะจ้ะเนี่ยจ้ะโรงแพะอ่ะโรงแพะก็ยังบ่แล้วเฮาก็บ่บ่ทันได้ ย้ายแพะเข้ามาอยู่ค่ะเฮาก็เลย ไป เอาเก็บพวกเศษไม้ที่สร้างเพิ่น ได้ตัดไว้แล้วจ้ะพี่น้องก็เลยมาลองเผาถ่านเบิ่งเด้อจ้ะมาเบิ่งทางนี้เด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะอันนี้ก็คือถังที่สองที่เฮาไปซื้อมา หลังจากที่เฮาลองเผาได้แล้วสี่กระสอบพี่น้องเฮาก็เลยว่าเออก็สิเป็นไปได้ที่สิ หาเงินโดยการเผาถ่านขายเด้อจ้ะเฮาก็เลยไปซื้อมาเติมอีกอันหนึ่งแต่เฮายังบ่ทันได้ขายเลยเด้อพี่น้องใครสนใจถ่านก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อจ้ะถ่านของเฮามันก็สิเป็นพวกถ่านอันประดู่อ่าส่วนใหญ่สิเป็นประดู่แล้วก็พวกกระถินนรงค์แล้วก็ไม้แดงเด้อจ้ะเป็นพวกปลายไม้ปลายหยังหลังจากที่เฮาแปรรูปแล้ว มันเหลือเฮาก็เอามาใส่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเด้อจ้ะ อ่าเฮาก็ มีป่าอยู่ อ่าประมาณสิบไร่นี่แหละจ้ะพี่น้องเฮาก็เลยว่าอยากสิค่อยๆถางเข้าไปใส่ประโยชน์เฮาก็เลย ก็เลยไปซื้อถังมาเติมนี่แหละพี่น้องโครงการแรกลองเบิ่งจ้ะว่า สิช่วงโควิดนี่สิมาเฮ็ดเป็นอาชีพเผาถ่านเป็นคนเอาถ่านได้บ่จ้ะ จ้านี่แหละพี่น้อง จ้ะ พวกกากไม้พวกนี้จ้ะมันก็เหลือจากที่ว่า พวกนี้มันบ่ได้ใช้ประโยชน์หยังจ้ะเฮาก็สิเอามาเฮ็ดเป็นเผาถ่าน นะจ้ะมาเบิ่งเลยจ้ะนี่เด้อจ้ะถ่านที่เฮาเผา ถังหนึ่งถังใส่บ่หลายมันก็สิได้เนี่ยจ้ะ อันนี้ก็เป็นไม้แดงเด้อจ้ะเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นถ่านเนี่ยจ้ะ จังสี่ก็ไปขายแล้วเฮาก็ต้องมาเลือกค่ะเนี่ย จ้ะเฮาก็มาเลือกว่าอันใดมันงามเฮาใส่กระสอบเก็บไว้ขาย อันใดมันเศษละเอียดจังสี่ก็สิเก็บไว้อันเพื่อมีโครงการสิเฮ็ดอันถ่านอัดก้อนในอนาคตนะจ๊ะ ก็ จังใดก็ ไผสนใจเรื่องถ่านก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่อยู่ภูเวียงนะจ๊ะ ก็จังใดก็เป็นกำลังใจให้เนี่ยเด้อว่าสิพอได้เป็นไปได้บ่ก็อาชีพเผาถ่านจ้า สวัสดีจ้า